ถ้าอยากได้ลูกสาวฉัน ก็เตรียมเงินสดมา200,000แล้วก็ทองอีก5 บาท
แม่จะขายลูกสาวไงคะ
แกไม่ต้องพูดมาก
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ เกิดมาไม่เคยเจอคนอะไรแบบนี้ หากินกับลูกสาว
พี่นัท
ลูกจะเข้าไปหามันทำไม แม่บอกลูกแล้วใช่ไหม ว่ามันให้ชีวิตที่ดีกับลูกไม่ได้หรอก มันคงลืมแกไปนานแล้วล่ะ คนนี้ดีกว่า พ่อเขาก็รวย หน้าตาลูกเขาก็ดีนะลูกนะ
เอาแบบนี้ไหมครับ เรามาคุย
เดี๋ยว ไม่ต้องพูดให้มันมากเรื่อง ถ้าอยากได้ลูกสาวฉัน ก็เตรียมเงินสดมา200,000แล้วก็ทองอีก5 บาท
แม่
แกไม่ต้องพูด เมื่อกี้เราพูดกันถึงไหนแล้วนะ
พูดถึงเงิน200,000และทองอีก5 บาทครับ
ดี จำได้ก็ดี และยังต้องมีที่ดินเปล่าอีก1 ไร่ด้วยนะ รถอีก1 คัน และทุกอย่างที่ฉันพูดมาเนี่ย ต้องเป็นชื่อลูกสาวฉันเท่านั้น
ถ้าคุณจะขอมากขนาดนี้ บ้านเราไม่มีให้หรอก
ได้ครับ แต่ผมขอเวลา2 ปีนะครับ
2 ปี ถ้า2 ปีแกหามาได้อะนะ ฉันยกบ้านหลังนี้ให้แกด้วยเลย พูดมาได้ยังไง ขอเวลาแค่2 ปี แกรู้ไหมกว่าฉันจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถได้เนี่ย ฉันต้องใช้เวลา 5-6 ปีเลยนะ นี่แกพูดมาได้ยังไง แกต้องซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน แล้วก็ซื้อทองอีก พูดมาได้ยังไง ขอเวลาแค่2 ปี
แม่คะ ไหนวันก่อนแม่บอกหนูว่าแม่จะขอแค่ค่าสินสอดไง ทำไมวันนี้ แม่ขออะไรเยอะแยะไปหมด นี่แม่จะขายลูกสาวไงคะ
แกไม่ต้องพูดมาก ฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะดูแลแก แล้ววันนี้มีคนขอแกไปดูแลต่อ เขาก็ต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้ฉันสิ
แม่
ครอบครัวเราสองคนก็รู้จักกันมาตั้งนาน ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ฉันจะเป็นคนยังไงอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวหรอก ส่วนเรื่องสินสอดถ้ามีเมื่อไหร่ก็มาเอาลูกสาวฉันไปได้เลย แต่ถ้าทำไม่ได้ก็พูดมา ลูกสาวฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ
ได้ครับ ผมต้องทำให้ได้ครับ
ไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นก็ได้ลูก ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องแต่ง เกิดมาไม่เคยเจอคนอะไรแบบนี้ หากินกับลูกสาว กลับกันเถอะ
ผมต้องทำให้ได้ครับพ่อ ออนรอพี่ก่อนนะ
ไม่ต้องมาพูดจาอ่อนหวานแถวนี้หรอก รีบเอาเวลาไปหาค่าสินสอดเถอะไป
ไปเถอะลูก กลับบ้านเรา ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเขาหรอก คนอะไรขอเยอะแยะขนาดนั้น ไป
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ออน พี่ไปก่อนนะ
พูดแล้วนะว่า2 ปี ถ้าทำไม่ได้ก็บอก ลูกสาวฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ
แม่นะแม่นะแม่
เอ้า นี่แกไม่รู้หรอว่าความรักก็ต้องใช้เงิน แกไม่มีเงินแกจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ลูกอ่อน ลูกดูสิว่านั่นใครอะ
ตรงนี้ครับ
พี่นัท
ลูกจะเข้าไปหามันทำไม แม่บอกลูกแล้วใช่ไหม ว่ามันให้ชีวิตที่ดีกับลูกไม่ได้หรอก ไปกลับบ้าน ลูกอ่อน ไปขับรถเลย
วันนี้ร้อนเนาะ
ร้อนแปลกๆ
เฮ้ยเชี่ยมาละมาละ
ใครมา
ก็ไอหัวหน้าฝ่ายบุคคลไง แม่งหน้าเลือด หักเงินพนักงานไปทั่ว ล่าสุดยามคนเก่าอ่ะทนไม่ไหวแม่งลาออกไปละ ไปละ
คนอะไรวะ สวัสดีครับ
แกเป็นยามใหม่เหรอ
ใช่ครับ อะไรล่ะครับ
เอาเงินมา
เงินอะไรล่ะครับ
แกนี่ก็โง่เนาะ ใครเป็นคนรับแกเข้าทำงาน แกไม่รู้เหรอว่าคนที่ทำงานบริษัทนี้ต้องจ่ายค่าดูแลให้ฉันทุกเดือน
ทำไมต้องจ่ายด้วยล่ะครับ
เออกูก็จ่ายเหมือนกันมึงก็จะจ่ายสิ
แล้วเท่าไหร่ล่ะครับ 50 บาทนะครับ
50 บาทบ้าบออะไรของแก500 บาทค่ะ
500ผมไม่มีหรอกครับ
งั้นก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าฉันจะหักจากเงินเดือนของแกทุกเดือนก็แล้วกันนะ
ก็เพราะบริษัทมีคนแบบนี้ไง ถึงได้พังไม่เป็นท่า
ผมต้องขอบคุณคุณนัทนะครับที่ช่วยผมในครั้งนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ผมต้องขอบคุณจริงๆครับ ต่อไปเนี้ยบริษัทนี้ฝากคุณนัทช่วยดูแลหน่อยนะครับ
คุณหลงก็พูดเกินไปนะครับ ผมก็แค่ผู้ถือหุ้น 60% เอง ที่เหลืออีก 40 ก็ยังเป็นของคุณหลงนะครับ
ครับ
หัวหน้าคะ หัวหน้าเรียกฉันเข้ามามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือผมจะบอกคุณว่า
เอ้า นี่มันยามบริษัทไม่ใช่เหรอคะ
คุณอัน นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณนัทคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทเรานะ
คุณไม่ต้องตกใจไปหรอกครับ คุณหลงครับ สิ่งแรกที่ผมอยากได้คุณทำคือไล่พนักงานคนนี้ออกซะ
ต้องขอโทษทีนะครับคุณนัทที่ต้องให้รอนาน พอดีว่าที่บริษัทมีเรื่องนิดหน่อยนะครับ เอ้า คุณนัทใส่ชุดรปภทำไมเหรอครับ
ผมได้ยินมาว่าบริษัทของคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพนักงานชอบลาออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณนัทรู้เรื่องนี้ได้ไงครับ
ผมจะเป็นหุ้นส่วนบริษัทนี้ ผมก็ต้องรู้ปัญหาทั้งหมดสิครับ
แกเป็นยามใหม่เหรอ
ใช่ครับ อะไรล่ะครับ
เอาเงินมา
แล้วเท่าไหร่ล่ะครับ
50 บาทนะครับ
50 บาทบ้าบออะไรของแก500 บาทค่ะ
500
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมวันนั้นคุณนัทถึงใส่ชุดรปภ
คุณหลงครับ ผมว่า
ผมทราบแล้วครับ คุณอัน ก่อนหน้านี้ ผมไว้ใจคุณมาโดยตลอด แต่ผมไม่คิดเลย ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ถ้าบริษัทเนี้ยไม่มีคุณ ผมว่าการทำงานทุกอย่าง มันก็ง่ายขึ้น คุณเลือกเอาเองแล้วกัน ว่าคุณจะลาออกเอง และเอาเงินมาคืนพนักงานบริษัท หรือจะให้ผมไปแจ้งความดำเนินคดี
หัวหน้าคะ หัวหน้าอย่าแจ้งความเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอาเงินไปคืนให้พนักงานบริษัททุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
แล้วคุณจะรออะไรล่ะ รีบไปสิ ผมต้องขอบคุณคุณนัทอีกครั้งนะครับ
ผมหวังว่าบริษัทของเราจะเจริญและเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ครับ คุณนัทจะเอาเงินสดเยอะแยะไปทำอะไรล่ะครับ
วันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยครับ
วันอะไรล่ะครับ
ถ้าคุณอยากรู้งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปด้วยนะครับ
ครับ
ทำไมพี่นัทไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเนี่ย
ใครเขาจะไปสนใจแก แม่ได้ข่าวมาว่า มันมีบริษัทเป็นของตัวเอง มีรถขับ มีบ้านหลังใหญ่ มันคงลืมแกไปนานแล้วล่ะ
ก็ไม่ใช่เพราะแม่หรอที่ทำให้พี่นัทต้องห่างจากออนอะ
ผู้ชายไม่รักษาคำพูดแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกลูก นี่ คนนี้ดีกว่า พ่อเขาก็รวย หน้าตาลูกเขาก็ดีนะลูกนะ
ลูก
ใครว่าผมไม่รักษาคำพูด
พี่นัท
ผมเคยบอกแม่แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมขอเวลา2 ปี แล้ววันนี้ก็เป็นเวลา2 ปีพอดี ไม่ขาดไม่เกินแม้แต่วันเดียว แล้วนี่ก็คือสินสอดที่แม่เคยขอไว้ครับ
แม่ว่าแล้วว่าลูกนัดของแม่ต้องทำได้ รักกันนานๆนะลูก
แล้วจะให้แต่งวันไหนดีครับ
ยกสินสอดมาขนาดนี้ จัดงานเล็กๆเป็นพิธีก็พอ ใช่ไหมลูก หรือว่าไม่ต้องจัดเลยก็ได้ เนาะ